بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับ กลับมาศึกษาประวัติศาสตร์อันกุดส์หรือประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มกันอีกครั้งหนึ่งและเนื่องใน โอกาสแห่งเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติก็เป็นการ สมควรอย่างยิ่งที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์เยรูซาเล็ม ประวัติความเป็นมาของอันกุดส์ ในแง่มุมที่ เพิ่มพูนศรัทธาเพิ่มพูนความตักวา เพิ่มพูนองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับอิบาดะห์ ที่เกี่ยวกับชะเราะห์และอะห์กามแม้ว่าในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ เราจะได้เห็นว่าพี่น้องมุสลิมในกรุงเยรูซาเล็ม และก็ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองนั้น กำลังเผชิญกับความไม่เป็นธรรมในรูปแบบต่างๆเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงเผชิญกับการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของผู้ที่เหนือกว่าด้วย การสนับสนุนของของมหาอำนาจในโลกเหนือกว่าด้วยพื้นฐานพื้นฐานหลายๆอย่างเช่นการศึกษาทักษะ ทาง เทคโนโลยีทางความก้าวหน้า อันเนื่องจากพวกเขาเป็นชาวยิวที่ ที่อพยพมาจากในยุโรปเอาแน่นอนแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเจเนอเรชันที่ ที่สามที่สี่ที่ห้า แล้วก็ตามที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ตามแต่ว่าพวกเขาก็เป็นเจเนอเรชันที่สืบมาจาก คนที่มาจากยุโรปก็เหมือนกับเขาจะเป็นคนเชื้อชาติอะไรก็ตามแต่เขาอยู่ในยุโรปมา สองพัน ปีจะเป็นเชื้อสายยิวแต่เขาเติบเกิดเติบโตในยุโรป ปู่ย่าตายายเขาคนมานับ รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้รับการศึกษาเคียงบ่าเคียงไหลมากับบรรดาชาวยุโรป เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า พวกเขาเป็นชาวยุโรปกลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามาตั้งเข้ามายึดครองแผ่นดิน ในขณะที่ชาวอาหรับก็สืบลูกหลานมาจากผู้คนในในช่วงเวลา แห่งความเสื่อมของโลกมุสลิมซึ่งความเสื่อมนี้ในช่วงเวลาศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โดยเฉพาะยิ่ง สิบเก้า เนี่ย แม้แต่จักรวรรดิจีน สมัยราชวงศ์ชิงก็มีความเสื่อมโทรมและล้าหลังไม่อาจเทียบเคียงกับฝรั่งได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า ในโลกมุสลิมในโลกอาหรับนั้น ขาดปัจจัยหลายอย่างในการที่จะ ที่จะผงาดขึ้นมาเหมือนอย่างที่จีนผงาดขึ้นมาจากจากความเสื่อมโทรมซึ่งอันเนี้ยสังคมมุสลิมควรจะทำการศึกษากันอย่างจริงจังบางทีเพียงคำพูด บางอย่างเป็นเป็นคำพูดที่ถูกต้องแต่คำพูดนั้นเราไม่ได้แปลเปลี่ยนเป็น เป็นทรัพยากรมนุษย์ เช่นถ้าเราละหมาดเราก็จะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราแต่เราก็จะเห็นว่าการละหมาดที่จะส่งผลให้คนประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่แค่ท่าทางของการละหมาดเท่านั้นในอิสลามเริ่มตั้งแต่อินนามัลอามาลูบินนียาตวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานวา ไม่ใช่เพียงท่าทางที่ละหมาด ว่าจะท่าทางสวยงามอย่างไร ท่าทางถูกต้องอย่างไร แต่การละหมาดที่จะเป็นที่การตอบรับนั้น ขึ้นอยู่กับเจตนาก่อน อันนี้เป็นเพียงชรัตเงื่อนไขแรก เพราะฉะนั้น เราจะพบว่าเหตุใดโลกมุสลิมซึ่ง ซึ่งก็มีคนละหมาดเมื่อเทียบกับยุโรป มีคนละหมาดเยอะกว่ามีคนถือศีลอดเยอะกว่าถ้าถ้าเทียบสัดส่วนกันแต่ว่าในโลกมุสลิม ก็จะมีปัญหาของการไม่รู้หนังสือ ปัญหาของการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียมกัน การกระจุกแล้วก็ของความร่ำรวยและก็การจนอย่างกระจาย มาตรฐานความสะอาดที่ไม่สามารถเทียบกับยุโรป ถ้าคิดว่า ในยุโรปร้อยคนมีคนละหมาดกี่คน ถูกไหมบางทีในหนึ่งร้อยคนของพื้นที่ประชากร ของสต็อกโฮล์มหรือของ ของออสโลอะไรเนี่ยในช่วงหนึ่งขีดวงกลมไปสำหรับคนร้อยคนในชุมชนนี้อาจจะไม่มีมุสลิมเลยก็ได้ แต่ทำไม เขาจึงมีมีการกระจายรายได้ที่ดี มี มีสวัสดิการของของพลเมืองที่ดี มี บริการบริการ สาธารณสุขที่ดีมีการบริการของการคมนาคม ในเมืองหลวงที่ดีอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อัตรา หรือสถิติการคอร์รัปชันมีน้อยมากการเป็นธรรมาภิบาลของสังคมของรัฐบาล ก็สูงสุดสูงมาก เป็นต้น ขณะที่เราไปขีดวงประเทศมุสลิมบางประเทศซึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อ วงใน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 สัดส่วนประชากรร้อยคนเท่ากัน เราจะพบว่ามีคนรู้ศาสนาเยอะมาก มีคน แต่งกาย ตามแบบไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมเครา เป็นแบบที่ว่าใช่ แต่เรากลับพบว่าอัตราส่วนของการไม่รู้หนังสือสูงมาก สุขอนามัยของชุมชนท่อระบายน้ำน้ำทิ้งน้ำเสีย ไม่ได้มาตรฐานเลย การจัดการขยะไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ ล้วงกระเป๋าลักขโมยต้มตุ๋น การรักความสวยงาม เพราะฉะนั้น นั่นจึงเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรานำมาเทียบให้เห็นว่านั่นคือคือความแตกต่างที่เป็นพื้นฐานก่อนว่าเหตุใด เหตุใดจีนจึงสามารถที่จะพังงาดขึ้นมา ลุกขึ้นมาจาก ซากปรักหักพังแห่งความทรุดโทรม ในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าได้ ในขณะที่ โลกอดีตจักรวรรดิอิสลามอดีตอดีตโลกมุสลิมอันยิ่งใหญ่ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาจากซากปรักหักพังแห่งความล่มสลายเหล่านั้น อย่าไปดูตัวอย่างของดูไบอะไรนะซึ่งเป็นเพียง ไม่ใช่สัดส่วนที่ที่ที่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ของโลกมุสลิม ดูไบเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ท่านก็สามารถจะมีคำตอบในใจ เพราะฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้เราก็จะให้ความสำคัญกับ กับ เนื้อหาของกรุงเยรูซาเล็มและอัลกุดส์ที่ที่เพิ่มพูนศรัทธาของเราวัลมัสยิดุอัลอักซอฮุวะอะฮดุลมัสยิดอัลซะลาซะอัลลตีตะชุดดุอิลัยฮาอัลริฮาล กะมา ญาฟีหะดีษอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอันฮุ อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูลไอ้กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาตะชุดดุรริฮานอิลลาอิลาซะลาซะตะมัสยิดิน อัลมัสยิดอัลฮารอมวะมัสยิดีฮาดะวะมัสยิดิลอักซอเพราะฉะนั้น ความสำคัญประการแรกเลย ที่เราได้พูดกันมาถึง สี่สิบกว่าตอนวันนี้ตอนนี้เป็นตอนที่สี่สิบสี่ถึงประวัติความเป็นมาของอันกุดส์ประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มก็เพราะว่ากรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นที่ตั้งของมัสยิดอัลอักซอ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่ท่านอบูฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุตะบารุตะอาลาอันฮุเป็นผู้รายงานคงจะมีคนได้ได้ยินได้ฟัง แต่ว่าคนที่รายงานแล้วก็ ตาบีอีนและก็ตาบีตาบีอีนรายงานสืบต่อมาจนถึงอะอิมมะตุลหะดีษถึงบรรดาอิหม่ามผู้บันทึกหะดีษ นั้นก็คือท่านอบูฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุตะบารุตะอาลาอันฮุ ซึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะชุดดุรริฮาลในอิสลามนี้ประชาคมมุสลิมจะไม่ ไม่ เก็บข้าวของ ลงกระเป๋าแพ็คลงกระเป๋า เพื่อที่จะ ตั้งเจตนาไปยังมัสยิดใดมัสยิดมัสยิดหนึ่งเป็นการเฉพาะยกเว้นสามมัสยิดเท่านั้นก็คือมัสยิดอัลฮารอมที่มักกะฮ์ และก็มัสยิดีฮาดะเพราะท่านพูดในเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดนั้นอยู่ที่ มัสยิดมัสยิดนบวีที่มะดีนะห์ วัลมัสยิดอักซอและก็อีกแห่งอีกแห่งหนึ่งอันที่สามก็คือมัสยิดอักซอ ในหะดีษนี้หมายความว่า ถ้าครอบครัวมุสลิมต้องการ มี มีการทำแผนทำโปรแกรมที่จะเดินทาง และมีใครบอกว่า อินชาอัลลอฮ์ ปิดเทอมนี้ พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่มัสยิด มัสยิดที่ ที่เมืองจีน เพราะว่าเป็นมัสยิดที่ ที่เจิ้งเหอได้บูรณะได้ทำอะไรไว้ เออถ้าเป็นอย่างนี้เราก็เราจะไปละหมาดที่นั่น อินชาอัลลอฮ์เนี่ยเนียดมานานแล้วตั้งแต่เข้าทำงานใหม่ๆ หรือตอนลูกเข้าเรียนใหม่ๆว่า จะเก็บเงินเก็บทองไปละหมาดที่มัสยิดเจิ้งเหอ ที่เมืองจีนอันนี้ไม่ แต่การไปแต่การไปที่นั่นไปได้ ก็คือ จะไป ไปในกรณีของคนที่ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปสัมมนาที่เมืองจีนหรือว่าไปอบรมที่เมืองจีนหรือไปเรียนที่เมืองจีนแล้วก็ หรือว่าจากเมืองไทยไปทัวร์เมืองจีนอันนี้ไม่เป็นไม่ไม่มีปัญหาเลย แต่ในทัวร์อาจจะอาจจะบอกกับคนจัดทัวร์ว่าเออได้ยินว่าเจิ้งเหอใช้ชีวิตที่นี่ใช่ไหม หรือเจิ้งเหอกลับมาจากเดินทางแล้วมาอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้ เราในนี้เราในโปรแกรมเราแวะด้วยได้ไหมอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้เป็นเรื่องดีเสียด้วยซ้ำ แต่ไม่ใช่ว่า เนี่ยทำงานมาสักพักหนึ่งก็เก็บเงินเลยเนี่ยว่าจะไปละหมาดที่มัสยิดเจิ้งเหออันนี้อันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้น การตั้งเจตนาที่จะได้ไปละหมาดไปสุญูดไปรูกัวไปเอติกาฟ หมายความว่า เข้ามัสยิดแล้วก็เนียดเอติกาฟหรือได้ ไป ไป ไปละหมาดนั่นแหละนะ มีสามมัสยิดเท่านั้น แน่นอนถ้าไปที่มัสยิดฮารอมก็จะได้ ได้ ทำอุมเราะห์ด้วย นี่เป็นต้น ได้ตะวาฟด้วย ได้กุจุบหินดำด้วย ได้ดื่มน้ำซัมซัมจากต้นทางที่นั่น ได้สะแอด้วย อันนี้เป็นต้นส่วนถ้าไป มัสยิดนบวี ก็ได้ละหมาดที่เราดอห์ด้วย ได้เยี่ยมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยได้ไปสลาม ด้วยตัวของเราเองด้วยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ที่ว่าวันมัสยิดอักซอเสร็จแล้วก็ยังมีในหะดีษซอฮีห์ อีกหะดีษหนึ่งว่าอันอบีซัรรินรอฎิยัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอันฮุกอละกุลตุยารอซูลัลลอฮ์ อายุมัสยิดินวุดิอะฟิลอารดิอาวลัน ท่านอบูซัรรอฎิยัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอันฮุได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ท่านนบีครับอะไรเป็นมัสยิดหลังแรกที่มีขึ้นบนหน้าแผ่นดินนี้ก็ละก็ละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ตอบว่าอัลมัสยิดุลฮารอม มัสยิดฮารอมนี่ไง เพราะว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไซยิดนาอาดัมลงมาบนโลกนี้กุลตุซุมมะอัยยุและก็อบูซัรรินก็บอกว่าและและหลังจากมัสยิดฮารอมล่ะอ่าใช่ใช่ชัดเจนเลยครับ อันนี้ขยายความชัดเจนเลยครับว่ามีมาตั้งแต่สมัยนบีอาดัม อะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามและและถัดมาล่ะ ก็ละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมัสยิดุลอักซออัลมัสยิดุลอักซอ ท่านนบีก็บอกว่า ถ้าถัดมาจากมัสยิดมัสยิดฮารอมก็คือมัสยิดอัลอักซอเพราะฉะนั้นถ้าไม่นับช่วงเวลาของนบีอาดัม ถ้าเลือกนับในช่วงเวลาของไซยิดินาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเพราะว่า ช่วงเวลานบีอาดัมนั้นมนุษย์ก็อยู่จำกัดในพื้นที่หนึ่งจนสืบต่อมาจนถึงเวลาน้ำท่วมโลก ซึ่งทั้งหมดบนโลกพังทลายไปหมด ไปตามสายน้ำดังนั้นการบูรณะมัสยิดฮารอมจึงถูกบูรณะขึ้นมา โดยไซยิดินานบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม วะอิบนุฮูอัลอักบัร ไซยิดินาอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม โดยท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามกับ ท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามโดยอับราฮัมและผู้เป็นบุตรและกับบุตรหัวปี ก็คือยิสมาเอลจากนั้นนบีอิบรอฮีมก็ได้กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็สร้างมัสยิดอักซอขึ้นมากุลตุกัมกานะบัยนะฮุมาท่านอบูซารินก็กล่าวว่ากัมกานะบัยนะฮุมามันมันระยะมันห่างกันเท่าไหร่ยังไงอะครับของการสร้างเนี่ยก็ละอัรบะอูนท่านก็บอกว่าสี่สิบซึ่งอาจจะมีนัยยะว่าสี่สิบปีนี่เป็นต้นวะอายุมาอัดรักวะอายุมาอัดรักตะอัสศอลาตะฟะศอลฟะฮุวะมัสยิดดังนั้นถ้าเธออยู่ใกล้มัสยิดไหน ก็จงเข้าไปไม่ว่าจะใกล้มัสยิดฮารอมหรือใกล้มัสยิดอักซอก็จงเข้าไปละหมาดในนั้นเพราะนี่แหละ คือ คือความหมายของมัสยิดที่แท้จริง คือความหมายของอาคารสถานที่ สร้างขึ้นมาอย่างเจาะจงในการที่จะนมัสการในการที่จะทำอิบาดัตในการจะทำสุญูดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงและเป็น ออริจินหรือว่าเป็น ต้นแบบแห่งแรกในโลกนั่นก็คือมัสยิดฮารอม และถัดมาด้วยมัสยิดอัลอักซอวันนี้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ กรุงเยรูซาเล็มและประวัติความเป็นมาของอัลกุดส์มาแล้วอินชาอัลลอฮ์เราจะศึกษาต่อในตอนที่สี่สิบห้า วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์